ดีทุกคนวันนี้เรากำลังมาที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่คาเฟ่บนเขา
พามาที่คาเฟ่บนภูเขา
เพราะว่ามา ทำบุญ
บริเวณแนวเขตของวัดพระธาตุชัยภูมินะ อำเภอแก้งคร้อจังหวัด
ชัยภูมิ
ชัยภูมิวันนี้เราจะ มาดูนี่เลยว้าว อันนี้คืออะไรนะล่ะ
ต้นกาแฟ
ต้นกาแฟอันนี้ก็ต้นเล็กนะทุกคน
ต้นเล็กต้นใหญ่อยู่นู่น
ไป เราเดินดูต้นใหญ่กันหน่อยไป
ต้นใหญ่ต้นนู้น
พี่นารานำไปเลย ต้นอะไรนะโรเจอร์
ต้นกาแฟ
ต้นกาแฟ ใช้กาแฟที่พ่อกินนั้นปะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันก็มาจาก
นี่คือต้นกาแฟครับทุกคน อันนี้นะโอ้กำลัง
กำลังจะออกลูกเหรอ
จะเป็น cherry coffee ดูใกล้ๆหน่อยพี่นาราดูใกล้ๆอธิบายหน่อยว่าเม้นเป็นยังไง
เม็ดมันเป็น
ฮะ
อันนี้เหรอ
ตอนนี้ยังกำลังออกช่อนะฮะ ยังไม่ออกลูกใหญ่ใช่ไหม
ออกลูกใหญ่ แล้วก็มีเสียง
เสียงอะไร เสียงอะไรลูก
เสียงแมง
ว้าว
เสียงแมงตัวอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนที่เป็นอาณาจักรของคาเฟ่อะไรนะ B&P Cafe นะครับ จากการประมาณด้วยสายตาเนี่ย น่าจะมีอยู่สักราวๆ200ต้นนะ
แต่เสียงมันจะรบกวนหน่อย
เสียงอะไร
เสียงแมง
อันนี้เขาเรียกว่าเสียงจักจั่น
ถ้าใครไม่ได้ยิน
เสียงจักจั่น
ใครได้ยินก็บอกมาด้วยใครไม่ได้ยินก็
ป่ะเราไปดูทางนี้นะ ก็จะมีพืชนะที่แซมอยู่กับต้น เขาเรียกว่า
ต้นไม้
ต้นอะไรนะ
ระวังหนู
ต้นประดู่นะฮะ อันนี้ก็คือต้น เขาเรียกว่าวานิลา อันนี้นะฮะทุกคน นี่ที่พันกันอยู่เนี่ยนะ ว้าวสวยงามมากเลยนะ บริเวณต้นของ ต้นประดู่ทุกต้นนะครับก็จะมีต้นวานิลานะ
ลีลา
บาย
อันนี้มันจะตาย
อันนี้คือต้นรวงผึ้งนะ อันนี้นะว้าว ว้าว ก็จะเป็นป่าประมาณนี้นะ บนต้นประดู่ ก็จะมีต้นวานิลานะครับ บนผืนดินก็จะมีต้น กาแฟนะ ซึ่งกำลังจะออกลูกนะกำลังจะเป็น cherry coffee ก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับสังเกต ต้นบอน ต้นใหญ่ไหมเนี่ย
ต้นใหญ่เป็น
ต้นใหญ่มากนะ ใบให้ร่มเงาเลยนะฮะว้าว
ใหญ่มาก
ใบใหญ่มากนะครับ โอเค โอเคทุกคนวันนี้เราก็
ขอตัวลาไปก่อน
พาเพื่อนๆมา ดูแค่นี้อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย
แล้วก็เจอกับเราคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จัง